กระเสตีกลับ ชาวเน็ตอยู่ฝั่งไหนหลังอั้มเลิกพกเเมทโดนโยงมือที่สาม เป็นประเด็นการเลิกราที่ดูเหมือนว่าจะโยงคนดังในวงการบันเทิงเข้ามาเกี่ยวข้องมากมาย ทำเอาเจ้าตัวนั่งไม่ติดรีบออกมาเคลียร์ในทันที สำหรับกรณีการเลิกราของนางเอกซุปตาอั้มพัชราภาและไฮโซพกทำนางเอกเมทภีรนีย์โดนหางเลขไปด้วย เพราะเธอไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆในวันสิ้นปี และมีไฮโซพกร่วมอยู่ด้วย เเพราะทั้งหมดก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน รู้จักกันมานาน ซึ่งเมทเองก็ได้ออกมาเคลียร์ในส่วนของตัวเอง แล้วว่ากับไฮโซพกนั้นเป็นเพียงแค่พี่น้องกันเท่านั้น หลังจากที่ประเด็นดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล ทวิตเตอร์ต่างมีการติดแฮชแท็ก แฮชแท็กอั้มพัชราภาแฮชแท็กเมทภีรนีย์แต่ก็ดูเหมือนว่ากระแสจะตีกลับไปที่อั้มพัชราภาเช่น